อ๋ออันนี้นี่ตู้กับข้าวตู้เย็น อ๋อ ทั้งนั้นเลยนะนี่ฝุ่นถ่านหินทั้งนั้นเลย
ไอ้ โรงงานถ่านหินเนี่ย ปล่อยมลพิษปล่อยฝุ่นออกมาเนี่ยทำให้ชาวบ้านที่อยู่ที่บ้านแพ้วเนี่ยโดยเฉพาะที่อยู่บริเวณใกล้เคียงเนี่ย ได้รับผลกระทบเพราะว่าพืชผัก ไม่ว่าจะเป็นโหระพากะเพรา ไม่สามารถเอามา ประกอบอาหารได้เพราะฝุ่นจับ ตามใบ ในปริมาณมาก และแม้แต่การจะ ตากปลาตากอาหารถนอมอาหารด้วยวิธีการตากแดดเนี่ย ปัจจุบันก็ไม่สามารถทำได้เพราะว่ามีฝุ่นมาปนเปื้อนในอาหารที่เราตากเนี่ยในปริมาณมากจนชาวบ้านไม่กล้าที่จะเอามากิน
ครับ
ฝุ่นที่โรงงานปล่อยมา มีผลกระทบต่อร่างกายก็คือ เดิมแต่เดิมที่ไม่มีโรงงานเข้ามาเนี่ยการทำงานเนี่ยเราทำงานสามารถทำได้นานเพราะว่าเราไม่ได้รับฝุ่นเข้า ในร่างกายทุกวันนี้หายใจเข้าไปเนี่ยเรารู้สึกได้เลยว่าเราหายใจการทำงานจะเหนื่อยมากกว่าแต่ก่อน แล้วก็ระคายลูกในตาเพราะว่ามีฝุ่นเข้าลูกในตาทำให้ระคายเคืองลูกในตามาก เห็นไหม
เนี่ยมันเข้าหมดเลยตามเนี้ย เนี่ย มันเช็ดไม่ทำความสะอาดไม่ไหวอ่ะ
มันทำให้วิถี ชีวิตของชาวบ้านบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงกับ โรงงานยูนิคไมนิ่งเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะชาวบ้านไม่สามารถจะปลูกอะไรได้อย่างที่ต้องการอย่างที่เหมือนกับพื้นที่ทุกอื่นๆเขาปลูกเพราะมันมีฝุ่นซึ่งมีผล มีมาจับทำให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็ไม่สามารถที่จะขายได้ที่ต้องติดเอาไว้ก็เพื่อกันฝุ่น จากเดิมเนี่ยเราเปิดหน้าต่างกลางคืนเราเปิดหน้าต่างนอนแต่ทุกวันนี้เปิดหน้าต่างนอนไม่ได้เพราะว่าฝุ่นมันเข้าแล้วมุ้งนี่ก็ติดเอาไว้เพื่อกันไม่ให้ฝุ่นมันเข้าไปในห้องซึ่งกันได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้นเอง ฝุ่นส่วนใหญ่ก็ยังเข้าไปอยู่ เดิมเรานอนเปิดหน้าต่างกันอากาศ ถ่ายเทอากาศดีแต่ณวันนี้เราทำแบบนั้นไม่ได้อีกแล้ว เพราะ มันทำให้วิถี ชีวิตของชาวบ้าน บริเวณที่อยู่ใกล้เคียงกับ โรงงานยูนิคไมนิ่งเนี่ยเปลี่ยนไปเพราะชาวบ้านไม่สามารถจะปลูกอะไรได้อย่างที่ต้องการอย่างที่เหมือนกับพื้นที่ทุกอื่นๆเขาปลูกเพราะมันมีฝุ่นซึ่งมีผล มีมาจับทำให้ชาวบ้านปลูกแล้วก็ไม่สามารถที่จะขายได้
ก็เดือดร้อนฝุ่นน่ะเข้าบ้านเต็มๆเลย
พูดเลย แล้วช่วง
เวลา ช่วงเขาทำมายิ่งเข้าหนักเลยอะฝุ่นอะเวลาลมแรงมันก็มา พัดมา
ส่วนมากเรือจะมากี่วันครั้ง
เรือ เขามาทั้งเดือนเลยนะบางทีมาหลายวัน
กำหนดไม่กำหนด นี่คุณจะหยุด
เข้ามาเรื่อยๆเพิ่งจะหยุดเข้า
เวลาเรือมาลงนี่ฝุ่นมากขนาดไหน
ฝุ่นเยอะมากเลย
คล้ายๆกระดูกพึ่งนะ
เรียกว่าดำหมดเลยบางทีรถจอดอยู่นี่ก็ดำนะหลังคารถอะไรดำหมดเลยอ่ะ